ระบบไฟแบบ single phase ในบ้านเรา โดยปกติทั่วไปจะมีแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ ในการใช้งาน เราจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลด มาทำการต่อขนานเข้ากับระบบไฟฟ้า ระหว่างสายไลน์กับสาย neutral เมื่อเปิดสวิตช์ที่โหลด จะเกิดกระแสไฟ I1 วิ่งจากสายไลน์ผ่านโหลดไปยังสาย neutral เพื่อกลับไปครบวงจรยังแหล่งกำเนิดไฟฟ้า จึงทำให้โหลดนั้นๆ สามารถทำงานได้ โดยกระแสโหลดจะมีค่าเท่าใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับขนาด power ของโหลดว่าจะกินไฟมากน้อยเท่าใด ในกรณีที่มีการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นในระบบไฟฟ้า เช่นมีแรงดันไฟกระโชกขนาด 6,000 โวลต์ และมีกระแสไฟกระโชก IS เกิดขึ้น แรงดันไฟกระโชกขนาด 6,000 โวลต์ที่เกิดขึ้นนี้ ก็คือแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมโหลดนั่นเอง ดังนั้น กระแสไฟกระโชก IS ก็จะวิ่งผ่านโหลด เพื่อกลับไปครบวงจรที่แหล่งกำเนิดไฟกระโชกนั้นๆ จึงส่งผลทำให้โหลดได้รับความเสียหาย ถ้าเราต้องการที่จะให้โหลดไม่ได้รับความเสียหายจากไฟกระโชก เราก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันมาต่อไว้หน้าโหลดเพื่อใช้ในการป้องกัน ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คือ Surge Protector หลักการทำงานโดยพื้นฐานของอุปกรณ์ Surge Protector นี้ก็คือ ในสภาวะแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมอุปกรณ์ Surge Protector อยู่ในสภาวะปกติ อุปกรณ์ Surge Protector ก็จะมีค่าความต้านทานของตัวเองที่สูงมากๆ เช่น มากกว่า 1 ล้านโอห์ม หรือที่เรียกว่า สภาวะ High Impedance และเมื่อใดก็ตามที่แรงดันที่ตกคร่อมอุปกรณ์ Surge Protector มีค่าสูงผิดปกติ อุปกรณ์ Surge Protector ก็จะเปลี่ยนสภาวะจากค่าความต้านทานที่สูงมากๆ เช่น มากกว่า 1 ล้านโอห์มนั้น ไปสู่ค่าความต้านทานที่ต่ำมากๆ เช่นน้อยกว่า 1 โอห์มด้วยความรวดเร็ว ซึ่งก็คือการเปลี่ยนสภาวะจาก High Impedance ไปสู่ Low Impedance นั่นเอง เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ Surge Protector เพื่อใช้ในการป้องกันแล้ว แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมอุปกรณ์ Surge Protector ที่อยู่ในสภาวะปกติก็คือ 220 โวลต์ ดังนั้น อุปกรณ์ Surge Protector จึงมีค่าความต้านทานที่สูงมากๆ คือมากกว่า 1 ล้านโอห์ม หรืออยู่ในสภาวะ High Impedance ดังนั้น กระแส I2 ที่ไหลผ่านตัวอุปกรณ์ Surge Protector จึงมีค่าที่น้อยมากๆ เช่นน้อยกว่า 1 มิลลิแอมป์ ซึ่งทางด้านเทคนิคเราเรียกกระแสที่เกิดขึ้นนี้ว่า leakage current เมื่อมีแรงดันไฟกระโชกเหนี่ยวนำเข้ามาในระบบไฟฟ้า ดังตัวอย่างที่กล่าวไว้คือ 6,000 โวลต์ แต่ครั้งนี้เรามีอุปกรณ์ Surge Protector ต่อป้องกันอยู่ ขบวนการที่จะเกิดขึ้นก็คือ แรงดันขนาด 6,000 โวลต์ที่เข้ามา จะมาตกคร่อมตัวอุปกรณ์ Surge Protector ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นแรงดันไฟฟ้าที่สูงผิดปกติ ดังนั้น อุปกรณ์ Surge Protector ก็จะทำงานด้วยการเปลี่ยนค่าความต้านทานของตัวมันเอง จากสภาวะ High Impedance ไปสู่สภาวะ Low Impedance ด้วยความรวดเร็ว